สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อ๋อยการเกษตรก็ จะมาบอกเล่าแบ่งปันข้อมูลเรื่องของ โรคแคงเกอร์ครับผม ซึ่งโรคแคงเกอร์นี้สำหรับคนที่ปลูกพืชตระกูลส้ม ไม่ว่าจะเป็นมะนาวตาม ต้นนี้คือมะนาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะนาว ส้มเขียวหวาน ส้มโอนะครับ หรือส้มอื่นๆที่เป็นพืชตระกูลส้มทั้งหลายนะครับ ก็จะ ประสบปัญหาเรื่องของโรคแคงเกอร์ สิ่งที่ผมสังเกตได้จากโรคแคงเกอร์ การระบาดของโรคแคงเกอร์ก็คือ 1 มักจะเป็นกับต้นที่ปลูกแบบประคบประหงม ปลูกแบบต้องการขยายผลอย่างรวดเร็ว อย่างเช่น ปลูกมะนาวใน ระยะชิดแล้วก็เป็นวงบ่อ รวมทั้งต้นที่อยู่ในพื้นที่ที่ มีร่มครึ้มบัง แล้วก็มีการเร่งผลิตอย่างมากอย่างนี้ครับ ผมก็เลย อันนี้จากการสันนิษฐานของตัวเองนะครับ ก็ พอสังเกตเห็นได้แบบนั้นอ่ะ ผมก็เลยสังเกตได้ว่า น่าจะเกิดจากสภาพพื้นดินตรงนั้นอ่ะมีสภาพเป็นกรด แต่อันนี้ผมสังเกตนะครับผมยังไม่ได้วัดค่าทางดินนะ น่าจะมีสภาพเป็นกรด แล้ว จากนั้นผมเชื่อมโยงไปถึง จะมีเว็บไซต์ภูมิปัญญาด้านการเกษตรอยู่หลายๆเว็บไซต์ หลายๆโพสต์ท่านด้านโซเชียลมีเดียครับ ก็จะบอกว่าใช้สาร ถ้าเป็นสายเคมีก็จะเป็นสาร copper ครับ สารในกลุ่ม copper แต่ถ้าเป็นสายอินทรีย์ก็ จะพูดกันไปถึงเรื่องของใช้ปูนกินหมากหรือปูนขาว ซึ่ง จะปูนกินหมากหรือปูนขาวนะครับเขามีฤทธิ์เป็นด่างครับผม ปูนอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านการเผาส่วนใหญ่แล้วจะมีฤทธิ์เป็นด่าง ไม่ว่าจะเป็นน้ำด่าง น้ำถ่าน น้ำขี้เถ้า หรือน้ำปูนเหล่านี้ครับ ปูนที่เป็นปูนที่ผ่านการเผาไม่ว่าจะเป็นปูนขาวหรือว่าปูนกินหมากเนี่ย ก็จะมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ ในเว็บไซต์เนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องของการนำปูนกินหมากมาละลายน้ำ แล้วก็ เอาไปฉีดเอาไปเช็ดใบเช็ดลูกเช็ดกิ่ง แต่ถ้าในปริมาณการปลูกปริมาณเยอะๆเนี่ยอย่างหลายๆต้นนะครับ เขาจะใช้ปูนขาวที่เป็นปูนก่อสร้างนะครับ เอามาแช่น้ำไว้ประมาณ 20 นาที แล้วก็กรองเอาแต่น้ำใส เอามาใช้ฉีดพ่น โดยน้ำแช่ปูนขาวเนี่ยประมาณ 1-2 ลิตร ต่อน้ำ ขอโทษทีผมจำไม่ได้ผมอ่านมาผมจำไม่ได้นะครับ ต่อน้ำ20 ซีซี20 ลิตรหรือว่า100 ลิตรประมาณนี้แหละผมจำไม่ได้ท่านใดที่ สนใจข้อมูลตรงนี้ก็ รบกวนเข้าไป search ข้อมูลดูจะเป็นภูมิปัญญาด้านการเกษตรนะครับ แต่ว่า วันนี้ตัวผมเองเนี่ยผมจะไม่ได้มาแนะนำวิธีการรักษาหรือว่าการดูแลแบบนั้นหรอกครับ ผมเพียงแต่จะมาบอกว่า เราจะรู้ได้ไงว่าต้นมะนาวตัวเองหรือกิ่งพันธุ์ตัวเองหรือเราไปเลือกซื้อกิ่งพันธุ์ที่ร้านขายต้นไม้นะครับว่ามีอาการโรคแคงเกอร์ ถ้ามีอาการโรคแคงเกอร์เราจะทำยังไงครับ ไปร้านต้นไม้ เลือกซื้อมะนาว เพื่อจะเอามาปลูกถ้าเจออาการโรคแคงเกอร์ 1ไม่ซื้อครับผมไม่ซื้อครับ ฟังชัดๆอีกครั้งครับไม่ซื้อครับ อันนี้อย่างแรก2ถ้าเป็นกิ่งที่เราซื้อมาแล้วจะเนื่องด้วยเราไม่ได้เราซื้อออนไลน์หรือว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่เป็นไรครับผม อันแรกคือไม่ซื้ออันที่สองได้มาแล้วไม่เป็นไรครับ เอามาแล้วก็ มาจัดการ ปรุงดินที่หลุมปลูกของเราโดยการ ใส่ปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับ แล้วก็ถ้าท่านมีขี้เถ้าที่เตาไฟ เตาถ่านเราถ้าเราทำกับข้าวเราใช้เตาถ่านมันก็จะมีขี้เถ้าใช่ไหมครับ หรือ ถ้าไม่มีขี้เถ้าก็ซื้อ แกลบดำก็ได้ครับมาผสมคลุกเคล้าลงในหลุมที่เราจะปลูกนะครับถ้าท่านปลูกในวงบ่อท่านก็เอาขี้เถ้าแกลบนะครับมาคลุกเคล้า พอประมาณนะครับผมก็ไม่ได้กะจำนวนปริมาณอะไรที่มันเป๊ะๆหรอกครับ ก็คลุกเคล้าเข้าไปนะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือ เราเอาขี้เถ้าแกลบนะครับหรือว่า แกลบดำน่ะให้มันได้สัดส่วน1ส่วนต่อดิน3ส่วนนะครับเอามาผสมคลุกเคล้ากันลงในหลุมปลูก แล้วก็จัดการปลูกลงไปแล้วก็คลุมดินคลุมจะใช้หญ้าแห้งหรือว่าฟางก็ได้คลุมแล้วก็รดน้ำนะครับ นี่คืออาการของโรคแคงเกอร์ครับ ใบไหนที่ท่านมองเห็นได้ชัดเจนใบนี้ใช่ไหมครับ นี่ดูชัดๆครับนี่คืออาการของโรคแคงเกอร์ครับผม แล้วก็ใบไหนอีกที่มองชัดๆนี่ครับ นี่คืออาการของโรคแคงเกอร์ครับ แล้วถ้าอาการที่ใบนี้เนี่ย มันไปเกิดอยู่ที่ลูก ไม่ว่าจะเป็นลูกมะนาวลูกส้ม หรือลูกส้มโอ พี่ๆเพื่อนๆเคยไปซื้อส้มโอมีลักษณะ รอยแผลหรือว่าลักษณะอาการแบบนี้ เนี่ยครับเหลืองๆเป็นจุดสีน้ำตาลนะครับ อยู่ที่ลูกส้มหรือลูกส้มโอไหมครับ หรือลูกมะนาวไหมครับ นี่คืออาการของโรคแคงเกอร์ครับผม สาเหตุมันเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย พูดไปพูดมาผมก็เริ่มลิ้นพันแล้ว เกิดจากเชื้อแบคทีเรียประเภทหนึ่ง ชื่อเป็นชื่อภาษาอังกฤษค่อนข้างจะยาวพอสมควร ขนาดผมเป็นคนพูดภาษาอังกฤษได้ ผมก็อ่านแล้วผมก็ว่ามันยาวครับ เอาเป็นว่ามันเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่ง ซึ่งการเกิดเชื้อประเภทนี้ได้ มันจะเกิดจากสภาพพื้นดิน ที่ต้นไม้เขาดูดอาหารขึ้นมานะครับ มีสภาพเป็นกรด แล้วพอมีสภาพเป็นกรดแล้วก็จะทำให้เชื้อนี้มันเกิดการลุกลามมาที่ต้นแล้วก็ใบ แล้วก็ขยายไปถึงผล ก็จะเป็นโรคแคงเกอร์อย่างที่เราเห็นเนี่ย ชื่อนะครับมันถูกตั้งเฉยๆแต่ว่าให้รู้ว่าสภาพการเกิดโรคมันเป็นแบบนี้ คราวนี้วันนี้เนี่ยครับ สมมุติว่าผมไม่ใช้เคมีแล้วกันครับ ใบนี้เอาเก็บมาแล้วจะไปทิ้ง ในแปลงทั่วไปไม่ได้นะครับ ทิ้งสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ เนี่ยใบเป็นโรคแคงเกอร์เนี่ยต้องเก็บทิ้งใส่ถุงขยะมัดปากให้แน่นแล้วก็ทิ้งเพราะว่าเราอยู่บ้านจัดสรร แต่ถ้าเราอยู่ในแปลงเกษตรเราไม่มีถุงขยะแบบนั้น เราก็เก็บใบมาเรียบร้อย เอามากองรวมไว้ที่เดียวแล้วจัดการเผาให้สิ้นซากเลยครับ ไม่ให้เชื้อมันระบาด ทีนี้วันนี้เนี่ยอ๋อยการเกษตร มาอธิบายให้ฟังว่า เชื้อแบคทีเรียประเภทนี้เนี่ยมันทำให้เกิดโรคซึ่งโรคที่ว่าเนี่ยมันคือโรคแคงเกอร์ แล้วถ้าเราปลูกอยู่ในพื้นที่จำกัดพื้นที่บ้านจัดสรร เราไม่สามารถใช้สารเคมีได้ เราจะใช้อะไรหนึ่งก็คือ ปรุงดินให้มีสภาพเป็นด่าง ถ้าท่านจะใช้ความรู้สึกในการกะก็คือเอาแกลบดำหรือขี้เถ้านะครับ1ส่วนต่อดิน3ส่วนผสมคลุกเคล้ากันอาจจะมีปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดอะไรก็ว่ากันไป ปรุงเข้าไปแต่อย่างน้อยดิน3ส่วนต่อ วัตถุดิบที่มีสภาพเป็นด่างก็คือ1ส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นขี้เถ้าแกลบหรือว่า ขี้เถ้าตามเตาไฟเราทั่วไปนะครับ1ส่วนผสมคลุกเคล้าแล้วก็คลุมดินแล้วก็ปลูกแล้วก็คลุมดินแล้วก็รดน้ำ แต่ อ๋อยการเกษตรวันนี้ไม่มีขี้เถ้าแกลบครับ ไม่มีขี้เถ้าแกลบและก็ไม่มีขี้เถ้าด้วย ผมจะใช้ ขุดดินหลุมปลูกธรรมดานี่แหละปลูกลงไป แล้วก็เอาฟางคลุม จัดการ คลุกเคล้าเข้ากับดินด้วยปุ๋ยหมัก ซึ่งปุ๋ยหมักที่ผมหมักเนี่ยมันก็จะได้เฉพาะ อินทรีย์วัตถุแล้วก็ธาตุไนโตรเจน แล้วก็ธาตุอาหารอื่นๆ ซึ่ง สภาพของดินเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นด่างหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆปุ๋ยหมักเนี่ยมันให้ฤทธิ์ทางเป็นด่างอยู่แล้วนะครับ ก็จะคลุกเคล้าเข้าไปกับดินแล้วก็ปลูก หลังจากนั้น ผมก็จะเอา ปุ๋ยลดทางดินของบริษัทขายตรงยี่ห้อหนึ่ง ซึ่ง ตัวผสมสารเสริมประสิทธิภาพเนี่ยมันมีฤทธิ์ทำให้ค่าของดินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรดหรือเป็นด่าง มันโน้มเข้ามาหามันใกล้ค่าความเป็นกลางมากที่สุดนะครับ ก็จะเอาสารเสริมประสิทธิภาพนี้ผสมน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยทางดินแล้วก็ลดไป หลังจากนั้นทางใบผมก็จะ ใช้ สารเสริมประสิทธิภาพที่สามารถมีฤทธิ์สามารถปรับสภาพไม่ว่าจะเป็น กรดหรือเป็นด่างเนี่ย ปรับสภาพน้ำให้มันโน้มมาอยู่ในค่าความใกล้กันความเป็นกลางมากที่สุดแล้วก็ ผสมปุ๋ยฉีดพ่นทางใบ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะใช้ แต่วันนี้ที่ผมอธิบายมาเนี่ย ที่ว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทขายตรงยี่ห้อนี้มันคืออะไรเนี่ยผมไม่ได้ขายของ ผมก็เลยไม่เอามาโชว์ ผมจะอธิบายให้ฟังว่าหนึ่งถ้าเราจะไปเลือกซื้อต้นมะนาวหรือพืชตระกูลส้ม เป็นโรคแคงเกอร์หรือเปล่าเนี่ยมีวิธีการสังเกตดูที่ใบดูที่ยอดแบบนี้ 2 กรณีที่เราสั่งซื้อทางออนไลน์ กิ่งมันมาถึงบ้านเราแล้วเราไม่สามารถเลือกได้ แล้วเราจะทำยังไง มีวิธีการ 2 วิธีก็คือ 1 ใช้ กลุ่มเคมีก็คือในกลุ่ม copper สาร copper 2สายอินทรีย์ก็ใช้ในกลุ่มของน้ำปูนใสหรือว่าปูนขาวเอามาแช่น้ำไม่ว่าจะไปฉีดพ่นหรือว่าลดทางดิน 3 คลุกเคล้าเข้ากับดินด้วยของ ขี้เถ้าหรือว่าแกลบดำเหล่านี้ 4 ผมจะไม่ใช้ขี้เถ้าแกลบแล้วก็ขี้เถ้าแล้วก็จะไม่ใช้เคมีเพราะว่าดินในสวนผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะปรับสภาพดินมาพอสมควรแล้วทำการปรับสภาพดินมาเป็น10 ปีแล้วซึ่งดินก็จะมีฤทธิ์ไปในทางเป็น ใกล้เคียงกับค่าเป็นกลางจะโน้มๆไปทางกรดนิดๆแต่ว่าก็มีสภาพเหมาะสมอยู่ประมาณถ้าวัดค่าทางดินก็จะได้ประมาณค่า6 กว่าๆไปเกือบถึง7ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะจัดการปลูกแต่ว่า คลิปนี้เนี่ยมันยาวแล้วใช้เวลามาตั้ง 11 นาทีกว่าๆเกือบจะ 12 นาทีมาบอกเล่า เรื่องราว โม้มาซะยืดยาวก็จะไปปลูก ก็คลิปการปลูกก็จะขอเป็นคลิปที่ 2 ถัดไปแล้วกันครับ วันนี้มาบอกเล่าเรื่องโรคแคงเกอร์ประมาณนี้แล้วเราจะทำยังไง ถ้าเราชอบปลูกแต่ไปเจอต้นพันธุ์ที่ส่งมาเป็นโรคแคงเกอร์แบบนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ